นี่ก็มาไหว้พร ช้างสามเศียรนะครับ นี่ครับ ขอให้มีโชคมีลาภนะครับผม ครับผู้คนก็มากราบไหว้ขอพรกันนะครับ สามเศียร นี่ครับ เดี๋ยวได้เลขอะไรจะบอกท้ายคลิปนะครับ ชมคลิปนี้ให้จบ นี่นะครับ เป็นน้ำ ที่ ผู้คนนำมากราบไหว้กันนะครับ เป็นน้ำแดง นะครับ น้ำดื่มนะครับ เป็นรูปช้างนะครับ ที่เราได้ ไหว้ขอพรกันแล้วนะครับ ประสบความสำเร็จสมหวังนะครับ ก็นำ รูปช้างนะครับ มาถวายท่านนะครับ นี่นะครับ ก็เส้นหลักๆก็คือเส้นสมุทรปราการนะครับ นี่นะครับ ตรงโค้งพอดีเลยนะครับ ช้างสามเศียรนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นทางโค้งนะครับ นี่นะครับ ไปนู่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางสะพานนะครับ ไปนู่นครับ อันนี้ก็จะเป็นช้างสามเศียรในด้านนี้นะครับ นี่นะครับ โบราณ นี่ครับ นี่นะครับ ก็ทุกท่านก็ขอพรนะครับ ขอให้สมหวังดังความมุ่งมา่ปรารถนาด้วยนะครับ
ขายขอหวยค่ะ
ขอหวยครับ เดี๋ยว
เห็นค่าไหม
เห็นดิ เดี๋ยวได้ตัวไหนนะครับ เดี๋ยวก็จะ บอกท้ายคลิปนะครับว่า ตัวไหนที่ได้นะครับ เขียนขึ้นท้ายคลิปนะครับว่า ได้3ตัวยังไงนะครับ ก็ไป เสี่ยงลุ้นโชคเอานะครับ แล้วแต่ดวงใครดวงมันนะครับ นี่นะครับช้างสามเศียรนะครับผม ผู้คนก็นำ ดอกไม้นะครับ มาไหว้ขอพรนะครับ แล้วก็จะมี ไหล้วงนะครับ ลูกปิงปองนะครับ แล้วก็จะมีเสี่ยงเซียมซีนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นท้ายคลิปว่าได้ตัวไหนครับ3ตัวนะครับ เดี๋ยวขึ้นท้ายคลิปเลยนะครับ ตอนนี้ก็ให้ท่านผู้ชมขอพรกันก่อนนะครับ ก็ยังไงยังไงนะครับ อย่าลืมติดตามมานะครับ พบกันคลิปหลังนะครับผม คลิปนี้ขอให้ท่าน มีโชคมีลาภทุกท่านเลยครับ นี่นะครับ รูปช้างที่ผู้คนนะครับ มาขอกราบขอพรแล้วก็นะครับ ได้สมหวังก็นำรูปช้างนะครับรูปปั้นช้างมาถวายนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นเซียมซีนะครับ นี่ก็จะเป็นล้วงไหนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นท้ายคลิปให้นะครับว่าได้ตัวไหนนะครับ สำหรับวันนี้อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับ สาธุสาธุ